กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกลับมาผมกับ Black Desert Mobile นะฮะ วันนี้ครับเกมอัปเดตนะฮะตามนัดทุกวันอังคารครับทุกสองอาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะมีอัปเดตใหญ่ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูบ้างดีกว่าครับว่าอัปเดต main main วันนี้มีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยครับที่อัปเดตเข้ามาให้ใหม่ครับ กดไปที่อีเวนต์ก่อนเลยนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่อีเวนต์นะครับไปที่หน้า World Boss ก่อนนะครับตอนนี้ครับอัพ World Boss เข้ามาให้ใหม่อีกตัวหนึ่งครับมันเป็นคาจาคาครับแต่ว่าเป็นคาจาคาของเวอร์ชั่นแบบ ของฮาดูมฮะนะครับถามว่าวิธีการเข้าเข้ายังไงครับไอ้คาจาคาตัวนี้ครับมันจะเปิดให้เข้าฮะวันศุกร์ครับนะครับเวลาเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะคือตอนสองทุ่มนะครับถ้าบ้านเราเซิร์ฟไทยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับวิธีการเข้าครับง่ายดายมากครับใช้น้ำยาครับใช้น้ำยาฮาดูมทั้งหมดยี่สิบขวดครับแล้วก็เข้าไปตีบอสได้นะครับคราวนี้ของรางวัลที่ได้ฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีแบบ Event อี เอ็กซ์ พี มีอะไรแบบนี้นะครับบางคนก็แบบว่าคุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยยี่สิบขวดแลกกับของอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันครับว่ามัน drop ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับแต่มันคุ้มอยู่แล้วครับยี่สิบขวดมันหาง่ายมากครับคือฟาร์ม map นอกอะชั่วโมงเดียวครับเอาเศษมาย่อยอ่ะแป๊บเดียวก็ได้จริงๆครับนะยี่สิบขวดครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับถ้าแบบใครฟาร์มช้าอาจจะสัก สามสี่ ชั่วโมงอ่ะได้ละนะครับยี่สิบขวดได้จริงๆครับไปฟาร์มแบบหลังๆนะฮะยังไงก็ได้ครับนะครับคราวนี้ตามมาติดๆเลยครับบางคนงงว่าเอ้ยพี่แล้วไอ้คำว่าอีเวนต์อันนี้มันคืออะไรวะพี่นะครับบอกแบบนี้เลยครับคำว่าอีเวนต์แบบนี้ครับนั่นคือครับตอนนี้บอสทุกตัวฮะขยะบอสครับเวลา drop จะ drop แบบ เอ็กซ์ สอง ครับนั่นหมายความว่าสมมุติปกติเราได้สี่ชิ้นถูกไหมครับตอนนี้ถ้าตีบอสครับมันจะได้ทั้งหมดแปดชิ้นครับเพราะฉะนั้นฮะใครดองใบบอสไว้นะครับอย่างที่พี่เคยบอกใน stream ว่า ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้หรอกครับเร่งไปก็เท่านั้นรออีเวนต์ดีกว่าครับไม่คิดว่าจะมาเร็วแบบจริงจังขนาดนี้นะฮะคืออันนั้นมั่วครับแต่มันดันทะลึ่งมานะครับเพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้ใครดองไว้ครับ กดให้กระหน่ำครับอย่างพี่ดองไว้ประมาณสิบกว่าใบยี่สิบใบเนี่ยไล่ลงไปแล้วครับประมาณแบบ เจ็ดแปด ใบแล้วนะครับก็เดี๋ยวพออัดคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่จะไปลงต่อนะครับแบบไล่ลงให้หมดนะครับเพราะฉะนั้น มาเร่งของได้จากตรงนี้ครับแต่ถ้าใครไม่มี ไม่ต้องไปซื้อในช็อปนะครับค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวคอยดูครับ hot deal วันนี้ อาทิตย์นี้มาแน่นอนนะครับอีใบบอสเนี่ยมันต้องขายอยู่แล้วนะครับแบบ ทำเงินนะครับยิ่งเกมใหม่จะเปิดตัวด้วยนะฮะต้องรีบนะครับฉะนั้นจบไปสำหรับอีเวนต์แรกครับถัดมาครับที่ค่อนข้างดีนะฮะที่ค่อนข้างดีครับเป็นตัวดัน cp ได้ดีเลยครับนั่นคืออันนี้ครับกดสามขีดกด Emblem ครับตอนนี้ครับตาตระกูลเห็นไหมฮะเป็นซีซั่นสองแล้วครับพอเป็นซีซั่นสองครับตามันเปลี่ยนใหม่ครับนะฮะดูฮะนี่แค่เลเวลหนึ่งนะครับ cp แบบโอ้โหยิ่งใหญ่กว่าบวกสิบหกเยอะนะครับยิ่งใหญ่กว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นฮะ ไปลงกันได้ครับ ไปลงแบบอีเนี่ยอะไรวะที่พี่ชอบเล่นเขาเรียกว่าอะไรวะอ่ะกอรี่นะครับ เรียกว่ากอรี่นะครับ อันเนี้ยไปลงกันได้เลยครับ แล้วก็ไปหาตามมาครับ คราวนี้ที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาให้ครับ ของเดิมถ้าเราจำกันได้มันจะจบที่ขั้น เจ็ด ถูกไหมครับ cp Maximum อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เพิ่มขั้นใหม่เข้ามาให้นะครับ เป็น สี่หมื่นสองพัน นะครับ และมันก็จะให้ ตาตระกูลชิ้นใหม่นะครับ เริ่ม drop ลงมานะครับ คราวนี้บางคนถามว่าพี่แล้ว ทำยังไง ตาตระกูลต้องตีใหม่หรือเปล่านะครับ ตอบแบบนี้นะครับว่าตาตระกูลครับ เราสามารถ transfer นะครับ ตาของเดิมที่เป็นแบบบวกอะไรก็แล้วแต่ transfer มาตาใหม่ได้เลยครับนะครับ แต่ฮะบางคนพลาดนะครับ ย้ำแบบนี้นะครับ ตาตระกูลนะครับ ถ้าเราเอาไปตีบวกนะครับ จนถึงบวกสี่นะครับ เราจะไม่สามารถนะครับ transfer ตาของเก่ามาตาของใหม่ได้นะครับ ย้ำนะฮะว่า transfer ไม่ได้นะครับ และเราไม่สามารถเอาตาของใหม่นะครับ transfer หรือว่าเอาไปตีบวกของเก่าได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลองให้ดูก็ได้นะครับ ตอนนี้พี่ลงไปแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่มีเศษตระกูลเนี่ยอ่าเนี่ยคือตาของใหม่ถูกไหมพี่ลองลงไปแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้คือของ up season สองนะครับ อันนี้คือ up season หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปกด up ให้ดูครับ ปื๊บฮะ กดไปกด enhance ไปครับ เห็นป่ะ มันไม่ขึ้นมาให้เลือกเลยครับ มันมีแต่ของเก่าให้ใช้อ่ะใช้ไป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 ให้หมดนะฮะใช้ไปให้หมดนะฮะ ปึ๊บครับปึ๊บครับ ไม่ enhance นะฮะ อย่าลั่นนะฮะ อย่าลั่นนะฮะ เห็นป่ะ ของตาสองมันไม่ขึ้นมาให้ครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราจะอัพของสอง เราต้องใช้ตาสองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ต้องทำอย่างพี่เลยคือ มีหน้าที่อย่างเดียวครับ ไปหาตาของแบบซีซั่นสองมาให้ได้ แล้ว transfer ไปนะครับ คราวนี้คำถามเลยครับ บางคนบอกว่าพี่ครับ ผมดองใบ Extra ไว้เยอะมากครับ ถามว่าทำยังไงดีพี่ ตอนนี้นะครับ จี เอ็ม เขาใจดีนะครับ เขาปรับให้ครับ คือเขาเหมือนบอกว่า ใน Steam เขาใช้คำว่า additional exception นะครับ คือเหมือนแบบ ใจดีอะประมาณว่าโอ้โหวันนี้กูใจดีมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือพวกคุณนะครับ แบบไอช่วยยูขนาดนี้อะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มีไอ้พวกแบบ extra พวกนี้อยู่ครับ ใช้ไปให้หมดนะครับ เพราะความเป็นจริงแล้วอะไอใบพวกนี้ครับ เวลามันเปิดซีซั่นใหม่มาของเกาหลีครับ ไอใบพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้ครับ มันจะเป็นของซีซั่นใครซีซั่นมันครับ มันจะแบบมาใช้ข้ามกันไม่ได้ แต่ตอนนี้คือเขาปรับให้ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ไปก่อนละกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรือจะอะไร หรือถ้ามีคนวงคนโวยอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีรีบใช้ไปก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน save save ไว้ดีที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้น ประมาณนี้นะครับสำหรับตาตระกูลครับ อันถัดมาครับที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาให้อีกครับ นั่นเนี่ยสามขีดครับ กดไปครับ กดที่ rune นะฮะ บอสเสาครับ ของเดิมนะครับ จบที่ แปดพัน เอ้ยของเดิมมันจะจบที่ เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้เพิ่มเลเวลขึ้นมาให้ใหม่ครับ นี่นะครับ แล้วของดูที่เปลี่ยนครับ จากนี่ เป็นนี่ใช่ปะแล้วเพิ่มเกรดนะฮะถามคำเดียวสั้นๆเลยครับเคยได้กันหรือไม่ นะฮะคือคิดว่ามันเพิ่มไปก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตพี่นะครับขนาดปลาคาร์ฟสิบห้าตัวกูยังแหกยับยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ครับนะฮะแต่ก็ก็ลองดูแล้วกันครับมันน่าจะ drop ของดีขึ้นอะไรดีขึ้นใครมีก็ มาใช้ตรงนี้ได้นะครับก็เป็นแบบอะไรที่หาแบบที่เรียกได้ได้ดีทีเดียวนะครับก็อย่าพลาดครับ ถัดมาเพิ่มเติมมาให้อีกนะฮะที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้เราอีกครับนั่นคือตรงนี้ครับกดป้ายนะครับกด map นะครับ นะฮะเห็น new ไหมฮะบาเลนอสนะครับกด new เข้าไปนะครับ เพิ่ม map ใหม่ครับปราสาทคอนเพิ่มอันใหม่ฮะ ใช้ cp ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับถ้าฟาร์มชิวๆบอกไปแล้วนะครับบวกเข้าไป สองพัน นะครับมันจะฟาร์มชิวก็จบที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับใคร cp หนึ่งหมื่นสามพัน ก็จะฟาร์มกันชิวๆนะฮะ นะครับก็ลองมาโดนกันได้นะครับลองมาโดนกันได้นะครับก็มี knowledge ให้เก็บนะฮะอย่างเนี้ยเป็น defense หนึ่งนะฮะมีแบบนู่นมีนี่อะไรเงี้ยก็ดัน C พง cp อะไรมาดันตรงนี้กันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาดูแล้วครับอยากรู้ฮาดูมใช่ไหมฮะกดฟ้าเข้าไปสิครับปึ้มฮะ หมื่นห้าพัน ครับผมจะชิวก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับไม่รู้ว่าทำมาให้ใครเล่นนะฮะแต่คงไม่ใช่เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลอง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 มาโดนกันตรงนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ อัปเดตถัดไปครับนะครับเป็นระบบความสะดวกสบายนะครับเขาลือว่าแบบนั้นนะฮะกดที่ Arena นะฮะ กดไปที่ normal ก็ได้นะครับจากนั้นครับกดตรงนี้นะครับบางคนจะตรงเนี้ยคุ้นชินอยู่แล้วมันคือการปรับแต่ตอนนี้มันจะมีเป็นเซตให้ครับเราสามารถเลือกแบบนี้ได้ครับมันเหมือนแบบทำให้เราแบบสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นถูกไหมเลือก skill set เลือกเซตสัตว์เลี้ยงถูกไหมครับและบางคนงงตรงนี้นะครับแบบเฮ้ยพี่สามอัน มันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอวะแล้วมันโผล่มาทำไมสามอันวะพี่นะครับเขาบอกแบบนี้นะครับเขาบอกว่านะครับไออัปเดตอันนี้ครับกำลังจะเข้าแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เกินสองอาทิตย์ครับคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับอาชีพใหม่นะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่อาชีพใหม่เหรอวะใช่ครับเดี๋ยวไปอาชีพใหม่นะฮะเอาตรงนี้ก่อนนะครับไอ้สามอันนี้ครับมันจะอัปเดตเข้ามาให้ครับสำหรับสอง patch หน้าไม่ใช่สอง patch หน้าครับสอง week ข้างหน้าครับก็คืออัป patch ครั้งถัดไปนะครับไอซูชิเราจะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นสามอันและมันก็สามารถสลับไปสลับมาได้นะครับก็เป็นความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนชอบเล่น arena นะครับเพราะฉะนั้นครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับคราวนี้อันถัดมาที่พี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ครับ อาชีพใหม่ครับที่กำลังจะเข้าครับรอบนี้เข้าพร้อมกันสองอาชีพเลยครับนะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องนะฮะว่าอาชีพอะไรเข้าบ้างนะครับ ในที่สุดเมวาก็เข้านะครับนี่นะฮะน้องเมวานะครับอาชีพที่เขาบอกว่า โกงมากที่เกาหลีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามาอินเตอร์จะเป็นแบบไหนนะครับ เหมือนแบบตอนซอที่มันคุยกันหลายคนบอกว่า โอ้โห ซอนี่ โอ พี สุดๆนะครับ มาถึงอินเตอร์นี่จัดซะยับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่ามาจริงเก่งว้าวเทพขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแน่นอนครับว่าความเก่งของอาชีพ สอง อาชีพนี้นะครับ มันจะโหดร้ายขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ คราวนี้มาถึงอัปเดตสุดท้ายครับนะฮะ อัปเดตสุดท้ายนะครับ อีเวนต์ครับ อีเวนต์ถามว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ Amazon ครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ของเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ลองมากดดูกันได้ครับว่าใครสนใจแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆจังๆครับ ที่คิดว่าดีนะครับ คืออันนี้ครับ สัตว์เลี้ยงครับ tier ห้า สี่ตัวครับ โคตรเยอะเลยนะ โคตรเยอะจริงๆนะครับ สี่ตัวนี้แบบ โอ้โห นะครับ ดัน cp กันได้นะครับ ใครแบบเอามาแบบวัดใจเปิดตัวเพื่อเติมแบบสมุดสะสมอะไรเงี้ย cp ขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำว่าไม่ต้องเติมก็ได้ครับ เดี๋ยวเกมมันก็แจกครับ จริงๆครับ เชื่อพี่ครับ เดี๋ยวมันก็แจกครับ เกาหลีแจกกันจนเป็นขยะไปแล้วฮะ สัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูแล้วกันครับ ว่าใครแบบมีกำลังทรัพย์อยากเติมก็เติมนะครับ ใครแบบไม่ไหวก็รอแจกฟรีทำอีเวนต์นู่นนี่ได้เหมือนกันนะครับ อีเวนต์อันที่สองครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ ก็แค่ไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็วิ่ง quest นะครับ ซึ่งตัว เอ็น พี ซี ที่คุยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กด กดนี้เข้าไปก็ได้นะฮะ กดนี้กดนี้ครับ กดป้ายนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่นะครับ กด กดเปลี่ยนนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเรากดวิ่งไปคุยครับ เหมือนอีเวนต์ปกติทั่วไปครับ คุย เอ็น พี ซี ทำ quest ตีมอน พันตัว จบ รับของ จบ สบาย ชิวๆนะครับ ฉะนั้น quest นี้ง่ายๆครับ อันถัดมาครับ Puzzle ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ คลิปนะครับ หรือบางคนชอบถามหาลิงก์ครับ มันมีคลิปที่พี่เคยแนะนำไปแล้วครับว่ามันมีเว็บที่แบบบอกเลยครับว่า Puzzle พวกนี้เล่นยังไงครับ มันไม่ยากครับ มันไม่ยากเลยครับ คือแบบเราสามารถใส่เข้าไปในเว็บนะครับ กดเปลี่ยนนู่นนี่เล่นได้เลยแบบชิลๆสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาดูแล้วกันครับ ในแนวพี่มีอยู่แล้วสอนวิธีใช้สอนวิธีเล่นไว้หมดเลยครับ รับรองสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องปวดหัวแน่นอนครับสำหรับอีเวนต์แบบนี้นะครับ ก็ลองดูครับ อันถัดมานะครับเป็น จี เอ็ม นะครับ จะปรากฏตัวขึ้นมานะครับ แจกนู่นแจกนี่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันครับ อีเวนต์นี้ง่ายๆครับ อันถัดมาครับ ล็อกอินรายวันนะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินนะครับ รับของอันเนี้ยง่ายโคตรนะครับ ขอแค่ล็อกอินแล้วมารับของและวันที่เจ็ดนะครับ ก็มาเลือกแหวนส้มนะครับ แนะนำเลือกอันที่ทำประดับแดงได้ นะฮะ อย่าแบบไปเลือกมั่วซั่วอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำได้แล้ว แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยฮะ ค่อนข้างมั่นใจว่าประดับแดงจะเป็นตัวดัน cp ทำให้ cp แตกต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันครับ อย่าไปพลาดตรงนี้นะครับ อันนี้บอกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ อันนี้อีเวนต์เดิมๆไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆ main ๆทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ